สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ ห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสองเหรียญนี้นะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ เป็นเหรียญที่เพิ่งได้มาวันนี้ครับท่านสวยงามเอาการนะครับเนี่ยดูดิครับ บรมรูปพระองค์ท่านสวยงามมากครับแบบนี้ครับโอเคมากครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปของพระองค์ท่านดูสิครับว่าสวยงามขนาดไหนดูดิครับ มาดูเบื้องหน้านี่ครับสดใสสุดเหลือเกินครับไม่มีเนื้อกงเนื้อเกินอะไรให้เห็นเลยครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบเก้าเหรียญนะครับเนี่ยสำหรับสองเหรียญนี้ครับมาดูขอบเฟืองครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยโอเคนะครับสวย ท่านดูดีๆแล้วกันนะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างคือสิบเอ้ยส่วนด้านล่างคือห้าบาทแล้วก็ห้า บาทอาราบิกนะครับห้าบาทไทยกับห้าบาทอาราบิกนะครับ ผมไปมาผมก็ซักจะมั่วแล้วแหละว่าไหนเป็นไหนครับเนี่ย สวยงามครับสำหรับเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าที่ผมดูคงจะไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สามสิบสี่ ผลิตอยู่ที่ หก หกสิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่นสามร้อยแปดสิบเหรียญนะครับท่าน โอ้โหไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หกสิบแปดล้านกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วมาดูเหรียญนี้ครับก็โอเคครับนี่สวยงามไม่เบาครับบรมรูปพระองค์ท่านชัดเจนมากครับแล้วก็ตัวหนังสือด้วยครับการจะเก็บเหรียญเนี่ยก็ต้องดูตัวหนังสือบรมรูปพระองค์ท่านแล้วก็ตัวหนังสือนี่ครับแบบนี้ครับแล้วก็แบบเก้าเหลี่ยมแบบนี้ครับว่ามันชัดเจนไหมแล้วมาดูขอบเฟืองว่ามันจะมีรอยบุบรอยบี้ไหมแบบนี้นะครับท่านนี่ครับ แล้วมาดูด้านนี้ครับเนี่ย ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ส่วนด้านล่างก็คือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ ดูนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้ ผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ สองห้าสามเจ็ดโอ้โหเยอะมากๆเลยครับร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านร้อยกว่าล้านเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับผลิตเยอะมากๆเลยแต่ตอนนี้ก็เจอจะเจอแต่เหรียญเป็นอาทิตย์เจอหนึ่งเหรียญนะครับแต่เป็นเมื่อก่อนไม่แน่อาจจะเจอเป็นวันหนึ่งเป็น สิบยี่สิบเหรียญแต่วันนี้ อาทิตย์หนึ่งครับเจ็ดวันเลยนะครับก็จะเจอหนึ่งเหรียญนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยหายากมากๆเพราะว่ากองกระสาบกวาดเข้าไป ทำลายและทำอย่างอื่นจะหมดอยู่แล้วครับ